รักสาวบอดี้การ์ดตอนที่18ไอแลนด์ วิวสวยจริงๆ ถ้ามีเวลาว่างอยากมาเที่ยวที่นี่จัง เสียดายที่ครั้งนี้มาเพื่อทำภารกิจ จริงๆแล้ว นั่นคือโรงแรมที่เราจะเข้าพักใช่ไหม งั้นเราเอาสัมภาระไปเก็บก่อน แล้วค่อยไปที่ฐานทัพเถอะ ฉันขอดูหมายเลขห้องก่อน ของที่คุณต้องการถูกจัดเตรียมไว้หมดแล้ว น่าจะห้องนี้แหละ อะไรน่ะ ห้องห้องห้อง ห้อง เอ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่สนสิหลิงเย่นี่มัน จริงๆแล้ว ไม่ได้มีภารกิจพิเศษอะไร ฉันแค่อยากทำเซอร์ไพรส์ให้นายน่ะ นายยังเตรียมน้องหมาให้ฉันโดยเฉพาะเลยเหรอ ก็นายชอบหมาที่สุดนี่นา ทาสแมว ทาสหมา ไม่เป็นไรนะ อยู่ข้างฉัน น้องหมาไม่กลัวนายหรอก นี่ หืม ยังมีภารกิจอย่างอื่นอีกนะ พวกเราไปกันเถอะ โอเค พวกเราไปปาหิมะกัน ฮึบฮึบ ลิงเย่ การทดสอบความเร็ว ในการโต้ตอบมาถึงแล้ว ดูลูกตีโต้ของฉันซะ อู้ ไหนดูซิครั้งนี้นายจะหลบได้ยังไง ฮะ อา ฮ่า พอแล้วไม่เล่นแล้ว ทางโน้นยังมีหมาลากเลื่อนหิมะไปเล่นกัน จริงเหรอ ฉันอยากลองเล่นมานานแล้ว โฮ่งโฮ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าหลิงเย่ฉันมีความสุขจังเลย โปรดติดตามตอนต่อไป